วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับสภาวิศวกรชี้แจงกรณีอุบัติเหตุบนทางเลื่อนที่สนามบินดอนเมืองเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมาวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกสิบหก ที่ห้องประชุมชั้น สี่ อาคารสมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย วสท นางสาวบุษกร อัศนสุข เลขาธิการวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยนายบุญพงศ์กิจวัฒนาชัยประธานสาขาวิศวกรรมเครื่องกลวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมแถลงข่าวกรณีทางเดินเลื่อนวอล์กเวย์ภายในสนามบินดอนเมืองชำรุดและยุบตัวลงจนเป็นเหตุให้มีผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บณห้องประชุมชั้น สี่ วสท จากกรณีที่เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน หกสิบหก เวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีน.ที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุทางเดินเลื่อนอัตโนมัติ วอล์กเวย์ ภายในอาคารผู้โดยสารภายในประเทศขาเข้าบริเวณเพียสี่ภายในสนามบินดอนเมืองยุบตัวลงในขณะที่มีผู้โดยสารที่กำลังใช้งานอยู่ล้มลงและขาถูกดูดเข้าไปในทางเลื่อนจนถึงหัวเข่าได้รับบาดเจ็บจอจากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ประชาชนและผู้ทราบเหตุการณ์มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวในเรื่องมาตรฐานและความปลอดภัยในการใช้งานทางเลื่อนอัตโนมัติและบันไดเลื่อนในปัจจุบันเป็นเหตุให้วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยและสภาวิศวกรส่งผู้แทนเข้าไปสำรวจตรวจสอบในเบื้องต้นเพื่อให้ได้ทราบถึงสภาพปัญหาจะนำมาซึ่งแนวทางการแก้ไขและการใช้งานที่ปลอดภัยต่อไป นายบุษกรเลขาวสทกล่าวว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตนขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากได้ทราบเรื่องตนพร้อมด้วยสภาวิศวกรรมได้ลงพื้นที่ตรวจสอบทางเลื่อนอัตโนมัติดังกล่าวเมื่อเช้าที่ผ่านมาโดยเบื้องต้นได้ตามมาตรฐานของอุปกรณ์และส่วนประกอบของทางเดินเลื่อนอัตโนมัติตรวจสอบการบำรุงรักษาและได้รวบรวมข้อมูลจากการตรวจสอบเพื่อให้เจ้าหน้าที่ของสนามบินเร่งดำเนินการปรับปรุงแก้ไขต่อไปเพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับผู้โดยสารผู้เข้ามาใช้งานทางเดินเลื่อนอัตโนมัติภายในทอเอาอากาศยานต่อไปด้านนายบุญพงศ์กิจวัฒนาชัยที่ปรึกษาคณะกรรมการสาขาวิศวกรรมเครื่องกล วสท กล่าวว่าจากการสำรวจเบื้องต้นในสถานที่เกิดเหตุหลังเกิดอุบัติเหตุพบว่ามีการแตกหักของแผ่นหวีและมีบางชิ้นส่วนของหวีแตกหักลักษณะคล้ายเป็นรูปโค้งของวงกลมซึ่งอาจจะเกิดจากการขัดกันระหว่างวัสดุสองชนิดในช่วงที่เกิดเหตุนั้นโดยพบว่าแผ่นพื้นทางเลื่อนที่หลุดยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์และหล่นอยู่ท้องของกล่องทางเลื่อนอัตโนมัติเป็นระยะประมาณ สิบ เมตรจากจุดเกิดเหตุลักษณะแผ่นพื้นหลุดดังกล่าวบ่งชี้ว่าน็อตที่ล็อกแผ่นพื้นกับรางเลื่อนขาดโดยทางเดินเลื่อนที่เกิดการชำรุดดังกล่าวมีอายุการใช้งานมากกว่า ยี่สิบ ปีซึ่งจำเป็นต้องมีการตรวจสอบอุปกรณ์ของทางเดินเลื่อนอย่างสม่ำเสมอโดยทางท่าอากาศยานดอนเมืองมีการตรวจสภาพอย่างสม่ำเสมอและอุปกรณ์ของทางเดินเลื่อนดังกล่าวอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานซึ่งท่าอากาศยานดอนเมืองจะจัดให้มีการซ่อมบำรุงและตรวจสภาพทางเดินเลื่อนอัตโนมัติและบันไดเลื่อนภายในท่าอากาศยานครั้งใหญ่เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารและผู้ใช้งานในอีกสองปีข้างหน้าจากข้อมูลของการบำรุงรักษาซึ่งผู้ทำการตรวจความปลอดภัย คิว เอ ของระบบบันไดเลื่อนทั้งหมดรวมถึงทางเลื่อนอัตโนมัติได้รับรองความสมบูรณ์ของอุปกรณ์ไว้แล้ว นอกจากนี้ในการใช้งาน เจ้าหน้าที่ดูแลรักษาจะต้องตรวจสอบการทำงานของระบบก่อนการเปิดใช้งานทุกวัน จึงไม่เป็นเหตุให้ระบบบันไดเลื่อนและทางเลื่อนอัตโนมัติมีการทำงานที่ผิดปกติ ดังนั้นการเกิดอุบัติเหตุดังกล่าว จึงสันนิษฐานเป็นลำดับได้ว่าอาจเกิดจากการที่มีวัสดุตกหล่นไปขัดอยู่บริเวณปลายหวี และเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ล้อกระเป๋าเดินทางไปติดอยู่ที่ปลายหวีนั้นด้วย เมื่อล้อของกระเป๋าเดินทางไม่สามารถเคลื่อนตัวต่อไปได้ จึงเกิดการขัดตัวจนกระทั่งปลายหวีแตกหักและหลุดเข้าไปในระบบทางเลื่อนอัตโนมัติ เป็นเหตุให้ไปโดนแผ่นพื้นทางเลื่อน เกิดการกระตุกจนน็อตที่ล็อกแผ่นพื้นกับรางเลื่อนขาด ทำให้มี ช่องว่างกว้างเพียงพอที่จะทำให้ขาของผู้บาดเจ็บที่กำลังก้าวหล่นลงไปในช่องว่าง ในขณะที่ทางเลื่อนยังทำงานตามปกติจึงทำให้เกิดการบาดเจ็บดังที่ปรากฏตามข่าวนายบุญพงษ์ยังได้อธิบายหลักการทำงานและความแตกต่างของทางเลื่อนอัตโนมัติและบันไดเลื่อน ซึ่งหลักการทำงานและอุปกรณ์ของบันไดเลื่อนและทางเดินเลื่อนอัตโนมัติ มีความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเจนสองเรื่อง คือมุมที่วัดจากแนวระนาบสำหรับทางเลื่อนอัตโนมัติจะไม่เกิน สิบเอ็ด องศาเพื่อให้แผ่นพื้นเรียบ หากมุมจากแนวระนาบเกินกว่านี้จะต้องทำแผ่นพื้นให้เป็นขั้นบันไดเลื่อน และข้อแตกต่างของการรับน้ำหนัก ซึ่งทางเลื่อนอัตโนมัติหนึ่งแผ่นพื้นสามารถรับน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลกรัม ขณะที่บันไดเลื่อนจะออกแบบให้รับน้ำหนักที่ เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมต่อคนน้ำหนัก ที่ใช้ในการออกแบบดังกล่าวมีความสำคัญในการออกแบบอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยของทั้งระบบบันไดเลื่อน และทางเลื่อนอัตโนมัติ อย่างไรก็ตามมีความจำเป็นจะต้องทำการแสวงหาข้อเท็จจริงโดยละเอียด เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะเช่นนี้อีก และเพื่อหามาตรการป้องกันเพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อประชาชนผู้ใช้งานต่อไป